ก็ได้อยู่ที่เขยท่วข้นอยู่ ไม่ดีกว่อครับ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  อินถ่ายมาเยอะอินหน่อยสองกางกลางินสองสามครับก็มีความรู้สึกว่ายินดีที่ได้เข้ามาสมัครที่ทพัคเก่อไทยนะครับแล้วก็ได้รับการ เชิญชวนนะครับจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปประจางนะครับเนื่องจากวา่าท่านนายกอบจอปทุมธานีเนี่ยนะครับท่านาเห็นว่ามีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็จะมีจำนวนสอสอ,สอ,อเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นก็คือสอสอเขตเดิมเนี่ยทั้งประเทศนะครับ350เขตนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 400เขตเลือกตั้งนะครับเสร็จแล้วสสอของปฏิริษเนี่ยก็จะน้อยลงเหลือ 1, 100คนนะครับต่อหนึ่งพักเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจังหวัดปทุมธานีก็มีเขตเลือกตั้งเพิ่มจาก6เขตเป็น7เขตเลือกตั้งนะครับท่านาคำรณวิทย์ถูกกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับปทุมธานีซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่พักเพื่อไทย นะครับให้ความเคารพนับถือแล้วท่านก็อยู่ในส่วนของรับผิดชอบนะครับพื้นที่ของพรรเพื่อไทยในจังหวัดปทุมธาน,นีด้วยนะครับท่านก็เลยเชิญชวนนะครับให้มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรเพื่อไทยเอาไว้นะครับเพราะนั้นพี่น้องชาวลาลูกกาจำนวนหลายคนขณะนี้นะครับที่ผมได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มีพี่น้องนะครับ ที่สนใจการเมืองแล้วก็มีความสนใจในพรรคการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ได้มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกนะครับมาถึงวันนี้ก็อาจจะถึง250คนนะครับแล้วแล้วก็ยังมีผู้สมัครอื่นๆนะครับที่สนใจขอใบสมัครเพื่อที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับของอำเภอลำลูกกาของจังหวัดปทุมธานีเพิ่มเติมขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้มาที่นี่แล้วก็ได้รับการต้อนรับนะครับที่แล้วจากท่านรองกิตรนะิรัตน์นรนองนะครับรองอวน้าพักเพื่อไทยและวันนี้ผมก็ได้ประสานกับนายทะเบียนพักเอาไว้นะครับซึงขนนี้ก็ได้ประชุมอยู่ข้างบนเพราะว่าวันพรุ่งนี้28นะครับกันยายน6-4นี้พักเพื่อไทยจะมีการประชุมใหญ่ของพักนะครับที่จังหวัดจังหวัดขอนแก่น นะครับก็เลยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่นายทะเบียนของพรคก็ประชุมอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นําสมาชิกส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรคเพื่อไทยในวันนี้นะฮะซึ่งมีจํานวนทั้งสิ้น130นะครับคนนะครับที่มาสมัครเพิ่มเติมในวันนี้ก็กําลังดําเนินการสมัครอยู่นะครับดีครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของพรคเพื่อไทยครับก็ ก็ยินดีที่จะทํางานร่วมกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผมก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้โอกาสในการทํางานอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีโอกาสนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับและก็ได้ได้รับเลือกตั้งเนี่ยก็จะทํางานให้เต็มที่ครับสวัสดีครับผมวิรัตแดงกลางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับเ3็ดสามลำลูกาวันนี้นะครับมาให้กําลังใจท่านดรเกียรติศักดิ์สองแสงนะครับ ได้ที่เข้ามาสมัครในพรรคเพื่อไทยนะครับเราจําเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากร,รัฐมนูญใหม่นะครับสถาบันพรรคการเมืองนะครับก็คงจะมีไม่กี่พักนจะเป็นพักหลักที่จะช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงหนึ่งในนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับพาท่านดรเกียริศักด์สงแสงนะครับ ได้เข้ามาสู่พักเพื่อไทยในหลังคาพักหลังใหม่หลังใหญ่แล้วก็คาดว่านะครับจะร่วมบรณาการในการสร้างสรรค์นะครับพักให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นตลอดจนนะครับนำสมาชิกพักทำสมาชิกพักให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อรับรองนะครับรองรับการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับยิ่งว่าพี่น้องประชาชนนะครับที่เห็นผลงานของดรเกียรติศักดิ์สองแสงนะครับที่ผ่านมา นะครับแล้วก็เอามาพิจารณาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่มาช่วยลอกเตอร์เพราะล็อกเตอร์แกเป็นคนทํางานเพื่อประชาชนดีมากในเขตคูคตครับผมแล่วันนี้ผมภูมิใจมากและมาสนับสนุนลกเตอร์ทางานเพื่อประชาชนในเขตปทุมธานีของเราเพราะท่านช่วยประชาชนมามากแล้วท่านลกเตอร์ปันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้ร่วมกันเดินทางมา ให้กําลังใจท่านดรกิติศักดิ์สองแสงนะครับก็มาให้กําลังใจท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาให้กําลังใจดครค่ะดเรเขาเป็นเ,าเขารักประชาชนที่พื้นที่ที่เขาลงนี่เขาจะมีผลงานให้ประชาชนเห็นตลอดแล้วตัวดิฉันเองก็ชอบพักเพื่อไทยดรก็เป็นคนพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนดีผมจะตามผลงนานเขามาตลอดครับมาสนับสนุน,นดครครับ ติดตามผลงานแกมาตลอดนะคะเพราะแกช่วยประชาชนและไม่ทิ้งประชาชนทุกๆหน่วยงานที่แบบว่าเห็นแกแต่ท่านเห็นท่านคนเดียวเลยที่รุยลุย,ลย,ลย,ลยให้กําลังใจแกค่ะรักท่านค่ะรักดอกเตอร์ค่ะจ้ะวันนี้จะมาเป็นกําลังใจให้กับท่านดรเกียรติศักดิ์สองแสงโดยที่ท่านเข้ามาทํางานเพื่อชาวบ้าน พี่<ส>น,น้องประชาชนค่ะรีใจที่ได้ด็อกเตอร์เข้ามาร่วมงานมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเพราะท่านช่วยเหลือมาตลอดทุกหน่วยงานท่านเข้ามาช่วยหมดไม่ว่าจะอาสาชุดไหนท่านก็เข้ามาช่วยประชาชนพี่น้องในชุมชนทุกชุมชนค่ะดีใจมากค่ะมาเป็นกําลังใจให้ค่ะวันนี้ดีใจที่ท่านได้ท่านดเรเกียรติศักดิ์ส่งแสงมาทํางานในหมู่บ้านทุกชุมชนช่วยเหลือไม่ว่า น้ำท่วมโควิดท่านลงพื้นที่ตลอดเวลาช่วยเหลือประชาชนในลากหญ้าตลอดเวลาค่ะเราถึงอยากจะเราถึงอยากจะสนับสนุนคนทำงานนะคะดูแลที่ประชาชนถึงตัวแล้วถึงรากหญ้าค่ะ